นิหน่าเคลื่อนไหวแล้ว โผล่ตอบชาวเน็ตสั้นๆ ชัดเจน หลังถูกจับตาแบงค์ พชร เรียกได้ว่าโดนโยงไปเต็มๆ เมื่อนิหน่าแบงค์ พชรนั้นได้โดนจับตาความสัมพันธ์ หลังเพจดังทิ้งระเบิดลูกใหญ่หย่อนคำใบ้คู่รักนักร้องพิธีกรเลิกถึงขั้นหย่าแล้ว โดยเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้โพสต์ระบุข้อความว่า มาตามส่องนักร้องพิธีกรท่านหนึ่งกับผัวให้หน่อย ช่วงนี้ความหวานเงียบผิดปกติแหละ ซึ่งหลังจากนั้นชาวเน็ตต่างก็พุ่งเป้าไปยังนิหน่าแบงค์ พชร ซึ่งพอส่อง ไอ จี พบว่า ไอ จี ฝ่ายหญิงมีรูปร่วมเฟรมกับสามีอยู่ในนั้นด้วย ครั้งสุดท้ายคือเดือนเมษายน โดยในวันสำคัญต่างๆ อินสตาแกรมของทั้งสองคนก็ไร้เงารูปคู่กัน ขณะที่ล่าสุดทางด้าน ไอ จี ของนิหน่าได้โพสต์ร่วมเฟรมกับลูกๆ ชาวเน็ตก็เริ่มเข้ามาถามถึงสามีว่าไม่เห็นนานแล้ว และอีกหนึ่งคอมเมนต์ก็เข้ามาบอกว่า หรือภาพที่ถ่ายหนุ่มแบงค์สามีเป็นตากล้องคนถ่ายให้ งานนี้นิหน่าก็ได้เคลื่อนไหวโผล่ตอบชาวเน็ตสั้นๆ แต่ชัดเจนว่าเซลฟี่ค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ